เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานานก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เธอไม่เคยมีฉัน โง่จริงหนอที่รอความหวังอย่างนั้น ทั้งคืนและวัน ได้เจอแค่ความว่างเปล่า ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปเสียที ฉันไม่อยาก เหงาไปจนตายอย่างนี้ พอเสียที พอแล้วความงมงาย ต่อไปนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉ บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปเสียที ฉันไม่อยากเหงาไปจนตายอย่างนี้ พอเสียที พอแล้วความงมงาย ต่อไปนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า เมื่อไม่มีใจ ก็ไปซะเลยดีกว่า คิดมากทำไม จบไปซะเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี
ครับ
นะฮะ ก็
ก็มาพบกับเรานะครับ ในช่วงของ
หมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
ครับ
นะฮะในรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะฮะ
กับ เครื่องเรื่องเพชรครับ
กับสองทนาย
ครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นคู่หูไปแล้ว
อืม <laughs> ครับ
<laughs> นะฮะ อาจจะดังต่อไปอาจจะดังกว่า สองทนายที่ดังๆกันอยู่นะ
ใครครับ
<laughs> ครับ สำหรับใน สัปดาห์นี้
ครับ
นะฮะก็มีประเด็นติดค้าง
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องสัญญาต่างๆแล้วก็การทำสัญญานะครับ
อืม ครับ
การแสดงเจตนาที่จะทำสัญญาจนถึงมาเรื่องการทำสัญญากู้นะครับ
ครับ ก็คือบางทีในตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่
ครับ
อาจจะต้องการใช้เงิน นะ <laughs> ก็ต้องมีการ
อืม <laughs> กู้กันมั่งอะไรกันมั่ง
ใช่นะฮะเพราะว่าโอ้ต้องซื้อของขวัญให้กับ แขกผู้ใหญ่นะฮะ
อืม ครับ
ให้กับ บรรดา
กิ๊ก
<laughs> อย่างนั้นนะฮะอาจจะตังไม่พอ
<laughs> ครับ
นะครับก็ต้องมีการทำสัญญานะฮะ
อืม
ก็เมื่อกู้เข้ามาแล้วก็ต้องคืนเขา
ต้องคืนเขานะครับ
นะฮะ
เป็นหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้เขา
ถูกต้องครับผมนะฮะ
ครับ คือบางครั้งกฎหมายเนี่ย
ครับ
ใช้บังคับไม่ได้ซะทีเดียวนะครับ ต้องใช้ศีลธรรมด้วย
ถูกต้องแหมพูดถูกใจ
ไม่ใช่ว่าใช้แต่กฎหมาย
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ ถ้าไม่ใช้ชาตินี้ชาติหน้าก็อาจจะต้องตามไปใช้เขานะ
ใช่ครับ
มันหนี้สินมันไม่ไปไหนนะ
ครับ ครับ
ครับ ทีนี้ในเมื่อมีการทำสัญญากู้อย่างคราวที่แล้วที่เราพูดกันถึงไว้เนี่ยพูดกันค้างไว้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทำสัญญากู้แล้ว อาจจะ ไม่ไว้ใจผู้กู้
อืม
นะฮะไม่ไว้ใจผู้กู้ว่า จะสามารถชำระหนี้ให้เราได้ไหมนะฮะสมมติ
หมายถึงว่าพอถึง วันหนึ่งที่จะต้องเรียกคืนแล้วเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า บ่ายเบี่ยง
บ่ายเบี่ยง
ตัวลูกหนี้ในบ่ายเบี่ยงคือพูดง่ายว่าจะไม่จ่ายละพูดง่ายจะเบี้ยวอ่ะ
ครับ ครับ
นี่
สมมุติว่าทนายพุทธิธรเนี่ยมาขอกู้ยืมเงินจากผม
ครับ ครับ
นะฮะผมก็ ไม่เชื่อใจ
อืม
ไม่เชื่อใจเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวทนายพุทธิธรไปหาใครมาค้ำประกัน
อืม
หรือ มี บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยที่ผมเนี่ย
เชื่อถือ
เชื่อถือ
ดูแล้วเชื่อถือ
ครับ
ครับ
พาทนายพุทธิธรมาขอกู้ยืมเงิน
ให้ผมเนี่ยไปพามา
ใช่
มาเพื่อ
มาทำสัญญาค้ำประกัน
ค้ำประกัน
นะฮะ
ค้ำประกันเพื่อที่จะถ้าปรากฏว่าวันหนึ่งผมไม่จ่าย
ครับ
ทนายสุริยนต์ก็สามารถที่จะเรียกร้อง
เอาจากผู้ค้ำประกันได้
เอากับผู้ค้ำประกันได้ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
ใช่
นะครับ
ผมอาจจะไม่เชื่อใจทนายพุทธิธรแต่ผมเชื่อใจผู้ค้ำประกัน
อื
ว่า
ม
คนนี้มีหลักฐานมั่นคงมีทรัพย์สิน
อืม
มากมาย
ครับ
ซึ่งน่าจะ สามารถชำระหนี้ให้ได้ถ้าทนายพุทธิธรไม่ชำระหนี้
ไม่จ่าย อ่า
ผมก็อาจจะให้กู้ยืมเงินไป
อืม
โดยที่มีบุคคลคนนี้เป็นผู้ค้ำประกัน
ครับ ครับ
นะครับ เราจะมาพูดกันว่าการทำสัญญาค้ำประกันเนี่ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผล ของผู้ค้ำประกันเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง
อื
นะฮะมีผลยังไงบ้าง
ม มีผลยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ครับผม ก็ มีผลเนี่ย
ครับ
ในส่วนของผู้ทำสัญญาค้ำประกันเนี่ยนะครับ กฎหมายบอกว่าการทำสัญญาต้อง เป็นหนังสือเหมือนกัน
ใช่นะครับสัญญากู้เมื่อสัญญากู้เป็นหนังสือนะฮะ
นะฮะ ครับ
สัญญาค้ำประกันก็ต้องเป็นหนังสือ
ก็ต้องทำเป็นหนังสือเหมือนกัน
อ่า เป็นปากเปล่าไม่ได้
ไม่ได้อ้าวมาคนผู้กู้มากู้เงินทำสัญญาเรียบร้อยได้กู้เงินไปเท่านั้นเท่านี้
นะครับ อ่า
ลงลายมือชื่อไว้เสร็จ
อีกคนหนึ่งมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูรับประกันเอง พูดปากเปล่า
นะฮะ พูดปากเปล่า
<laughs> ไม่ได้นะครับ
ก็ได้ปากเปล่า
อาจจะได้ปากแตก
<laughs> นะฮะก็ ต้องมีการทำสัญญา
<laughs> ครับ
ค้ำประกัน
ครับ
นะครับเนื้อหาใจความในสัญญาค้ำประกันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบ่งบอกถึงว่าค้ำประกันใคร
อืม
นะฮะจำนวนเงินที่ค้ำประกันเนี่ย เท่าไหร่ที่เขากู้ไปเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
พร้อมดอกเบี้ยด้วยไหม นะฮะ
อืม
ลงลายมือชื่อผู้ ค้ำประกันไว้
ผู้ค้ำประกันนะครับ
นะฮะผู้ค้ำประกันไว้เป็นสำคัญนั่นเขาเรียกไว้ผู้ให้กู้นี่ไม่ต้องลงยังได้
ครับ ผู้ให้กู้ยังไม่จำเป็นต้องลงนะครับ
ไม่จำเป็นต้องลงนะฮะก็แต่ผู้ค้ำประกันต้องลงลายมือชื่อไว้
อืม
นะฮะ เมื่อมีสัญญาค้ำประกันแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ถือว่า มีทั้งผู้กู้และผู้ค้ำ
ครับ
นะครับ ผลของผู้ค้ำประกันก็คือว่าถ้าผู้กู้เนี่ยไม่ชำระหนี้ให้กับผู้ให้กู้
ครับ
ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดชอบ นะฮะต้องรับผิดชอบ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย นะฮะท่านผู้ฟังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอ ในการทำงานของเราซึ่งเป็นทนายความ
หมายถึงว่าคือว่าเวลาผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับลงลายมือชื่อค้ำประกันผู้กู้เรียบร้อยเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยก็ต้องตกเป็นลูกหนี้
ครับ
ร่วมรับผิดนะในที่นี้หมายถึงว่าร่วมรับผิดกับ
เป็นลูกหนี้ร่วม
ผู้กู้ด้วย
ผู้กู้ด้วยใช่
อ๋อทีนี้ วิธีการเนี่ยนะฮะในทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
เขาร่วมรับผิดเท่าไหร่ครับ
เต็มเลยฮะเต็มจำนวน
อืม ถ้าปรากฏว่าเป็นลูกหนี้ร่วม
ครับ
นะฮะ ก็แสดงว่า
รับเสมือนเป็นผู้กู้เลย
อืม
รับผิดเสมือนเป็นผู้กู้เลย
แต่ไม่ได้ใช้เงิน
ไม่ได้ใช้เงิน
อืม
เอาเขาเรียกอะไรนะ สำนวนไทย
เนื้อไม่ได้กิน
อ่า
หนังไม่ได้ลองนั่ง
อ่า
เอากระดูกมาแขวนคอ
แขนคอนี่แหละครับ
อันนี้นะครับ
นี่แหละครับชีวิตผู้
ผู้ค้ำประกัน
ค้ำประกันนะฮะ
คือไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
เงินก็ไม่ได้ใช้
อ่า
ไม่ได้ใช้
แถมพาเขามากู้อีก ครับ
<laughs>
อ่า
แถมรับผิดชอบอีกว่าเดี๋ยวแถมการันตีเรียบร้อยนะครับว่าเดี๋ยว
น่า ครับ
หากผิดนัดเดี๋ยวชำระหนี้ให้
อ่า
อ่า
นะฮะซึ่งในทาง วิชาชีพที่เราปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เนี่ยทุกๆวันเนี่ยนะฮะการที่เราเป็นทนายความเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะพบมากเลยครับ เมื่อมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผู้ค้ำประกันเนี่ยก็จะต้องไปบ่นกันที่ศาล เสมอ
อืม
ว่าอ้าว
ไม่ได้ใช้
เมื่อผู้กู้ยังมีชีวิตอยู่ แล้ว ทำไมไม่ไปเอาจากผู้กู้ มาเอาจากผมได้ยังไง
ครับ
นะฮะก็ต้องมานั่ง
อันนี้เกี่ยวไหมครับ
อธิบายกันนะฮะตามนี้นะฮะต้องอธิบายกันว่าจริงๆแล้วผู้ค้ำประกันก็คือลูกหนี้ร่วม
อ๋อ ว่า
คุณถึงคุณไม่ได้นำเงินไปใช้แต่คุณก็ต้องชำระหนี้ถ้าหาก
อืม
ผู้กู้นี้ไม่ชำระหนี้นะฮะก็ต้องมานั่งอธิบายกัน
อืม ให้เขาฟัง
ให้เขาฟังนะฮะเขาก็ เข้าใจยาก
เข้าใจยาก
แม้กระทั่งไปถึงตอนบังคับคดีครับทนายพุฒิธร
ก็มีเหมือนกัน
มีโอเยอะครับ
ครับ
การบังคับคดีเมื่อไปบังคับคดีเนี่ย
บังคับคดีคือพูดง่ายๆว่าไปยึดอะไปยึดทรัพย์ไปยึดทรัพย์ในกรณีที่ว่าเรา
ไปยึดทรัพย์ใช่
ไม่จ่ายกันละลูกหนี้ไม่จ่ายละทางตัวเจ้าหนี้เนี่ยฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้วศาลพิพากษาแล้ว
ไม่ใช่ ฮะครับ ครับ ครับ
พอเรายึดทรัพย์ ปรากฏว่าลูก
อาจจะ เราอาจจะไม่พบทรัพย์ของผู้กู้ แต่
ผู้กู้
ไปพบทรัพย์ของผู้ค้ำประกัน
ผู้ค้ำ
เราก็ไปยึดทรัพย์ผู้ค้ำประกันื
อ ม
นะฮะพอไปยึดทรัพย์เอาทีนี้แหละครับ ผู้ค้ำประกัน เกิดอาการไม่
ไม่พอใจละ
พอใจแน่นอน
อืม
นะฮะเพราะว่าตัวเองเงินก็ไม่ได้ใช้แถมโดนยึดที่ดินอีกอ๋อนี่ฮะ
อืมส่วนใหญ่เขาก็จะเวลาไปยึดเนี่ยเขาจะโต้แย้งกับเราว่ายังไงครับเขาบอก
ก็ อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเขาไม่รู้เรื่อง
ผู้กู้ ยังมีชีวิตอยู่คุณก็ไปเอาจากเขาดิมาเอาจากฉันได้ยังไง
อืม อืม แสดงว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับผู้ค้ำประกันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวบ้านไม่เข้าใจกฎหมาย
ครับ ไม่เข้าใจ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเข้าใจเข้าใจผิด
อืม ก็คือมาเข้าใจเมื่อสายไปแล้ว
เข้าใจผิดว่า
อ่า
ถ้าผู้กู้ตาย
ครับ
ถึงจะเอาจากเขาได้
ครับ
จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาจะเซ็นสัญญาอะไรต้องอ่าน
ใช่
ต้องอ่านนิดนึงนะฮะ บางคนเนี่ยไอตอนที่ให้ค้ำประกันเนี่ยไม่อ่านเซ็นนะครับแต่พอมาถึงศาลแล้วเนี่ย
อืม ครับ
โอ้โหทีนี้มานั่งอ่าน
อืม
อะไรก็อ่านหมด
อ่านด้วยถามด้วย
<laughs> ถามด้วย
ถามแหลกเลยทีนี้
ถามเลยนะฮะซึ่งมันสายเกินไปแล้วเพราะเราค้ำไปแล้วนะฮะมันค้ำไปแล้วนะฮะก็ต้องเข้าใจว่าผู้ค้ำประกันต้องชำระหนี้อย่างเสมือนลูกหนี้ร่วม
อืม ครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังที่
นะ
เป็นผู้ค้ำอยู่ในขณะนี้นะครับเมื่อได้ฟังอยู่ก็จงทำความเข้าใจ
ครับ ครับ แต่ต้องเข้าใจ
นะครับ เข้าใจให้ชัดเจนว่าการค้ำประกันคืออะไรนะครับไม่ใช่ว่าไปค้ำส่งเดชไม่ได้นะครับไม่ใช่สักแต่ว่า
นะฮะ ครับ อืม
ให้เขายอยอหน่อยนึง
อ่า
ยกยอหน่อยแล้วก็เซ็นไป
อ่า
ไม่ได้นะครับต้องอ่าน
นั่นแหละครับจะเดือดร้อน
จะร้องน้ำตาตก
น้ำตาตก
ทีหลัง
อ่า
นะครับ
สิทธิของผู้ค้ำประกัน
ครับ
เมื่อถ้าสมมุติว่าผู้ให้กู้เนี่ยมายึดทรัพย์อ่ะก็โอเค
ครับ
ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ให้
อืม
ชำระหนี้ให้ผู้กู้ นะฮะ
อย่างผมไปกู้เงินทนายสุริยนต์
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพื่อนผมเนี่ย
อ่า
ค้ำไว้
ค้ำไว้
เสร็จแล้วเวลาไปยึดผมไม่ได้ผมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรผมก็ไปยึด
ปรากฏว่าทนายสุริยนต์ก็ไปยึดทรัพย์ของเพื่อนผมที่เป็นผู้ค้ำ
ครับ ครับ
นะครับยึดเสร็จเรียบร้อย
อ่า
เพราะ ปรากฏว่าเพื่อนผมใช้หนี้แทน
ใช้หนี้ผมได้รับชำระหนี้แล้ว
ก็ไม่ยึดละ
ผมก็ต้องยุติคดีไป
ยุติคดี
อ่า
ทีนี้เพื่อนผม
ครับ
จะมาไล่กับอะไรกับผมได้ไหม
อ่า เพื่อนของทนายพุทธิธรก็จะได้รับช่วงสิทธิจากผม
อืม
ไปฟ้องไล่เบี้ยเอาจากทนายพุทธิธร
อ๋อครับก็คือรับช่วงสิทธิ์
อ่า ครับ
ในการเรียกร้องเอาเงินที่ตนเองเนี่ย ได้จ่ายไป
อ่าใช่
แทนผมเนี่ย
ครับ
มาก็มาเรียกจากผมอีก
อ่าใช่ใช่ส่วนจะได้อะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วผมต้องไปจ่ายกับทนายสุริยนต์นี่ไหมครับไม่ต้องจ่ายแล้วไม่ต้องแล้วใช่ไหม
เอาไม่ต้องแล้วหนี้สินก็หมดกันไปแล้ว
คือ ผมเนี่ยผู้กู้เนี่ยกับตัวทนายสุริยนต์เนี่ยระงับแล้ว
ระงับ
ทีนี้เป็นเรื่องระหว่างผู้ค้ำ
อ่า กับผู้กู้
กับผู้กู้ละ
ก็จะต้องไปเกิดเรื่องเกิดราว ในการทำคดีกันขึ้นมาอีกนะฮะ
เขามีสิทธิอะไรมั้งครับ
ก็สิทธิทุกอย่างที่ผู้ให้กู้มีเนี่ยก็รับช่วงสิทธิ์ไปทั้งหมด
รับไปเลยนะฮะเช่นเงินต้น
รับไปเลย ครับ
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
อ๋อ
นะฮะ
ค่าทนายเวลาฟ้องร้องแล้วค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับก็รับช่วงสิทธิ์ไปก็เขาก็มาฟ้องไล่เบี้ยเอาจากทนายพุทธิธรเอา
อืม
นะครับส่วนว่าทนายพุทธิธร
ผมจะมีจ่ายไหม <laughs> ก็อีกเรื่องนึง
จะมีจ่าย อีกเรื่อง ถ้า
ก็ไปทะเลาะกันเองนะครับ
นั่นคือการ ค้ำประกัน นะฮะเพราะนั้นจะค้ำประกันใครก็ต้องพิจารณาดูให้ดี
อืม ต้องดูให้ดี
นะฮะ
นะครับทีนี้ ผมสงสัยว่าค้ำประกันเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เป็นลูกหนี้ร่วมได้ไหมครับสมมุติว่าผม ทนายสุริยนต์ไปกู้เงินเนี่ยนะครับแล้วผมบอกว่าผมค้ำ
ครับ